วันนี้มาเดินตลาดใต้ยามเช้านะ ที่พิษณุโลกค่ะ กับข้าวขนมผลไม้เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนกลางนะ
อะไรดีจ้าเลือกได้นะคะ
ของเยอะมากเลยนะคะ
บ้านหนูอยู่เสาหิน อันนี้แก้วขมิ้นนี่เพชรมราช
นี่ค่ะ เป็นซอสกะทิแบบนี้นะ มีหมูสับ มีเต้าหู้เหรอคะ
เต้าหู้หมูหอมใหญ่เต้าเจี้ยว
โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ มาทานหมี่กะทินะคะ ที่ตลาดใต้พิษณุโลกค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ
ของกินตลาดใต้อร่อยอร่อยเยอะค่ะ อันนี้ก็เข้ากับเทศบาลให้ให้ให้เป็นของกินอร่อยในตลาด
อ๋อของกินอร่อยของตลาดใต้ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้กะทิค่ะ
กะทิสำหรับสำหรับราดทานกับเส้นใช่ไหมคะ
ซื้อตรงหมี่กะทิ
โอ้ น่าทานเลยค่ะ
กิน กินล้างกินผลาญ
เราจัดเซตแบบกล่องแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
แล้วธรรมดายี่สิบห้าค่ะ เป็นชุดหนึ่งสามสิบห้า
เราอยู่คนเดียวอ่ะ ยังไงก็ได้
มีหมี่กะทินะคะ แล้วก็มีกรอบด้วยนะคะ
มีกรอบก็อร่อยนะคะสามรส
น้อยบอกให้คุณแม่ค้าเขาแยกให้นะคะ เพราะว่าน้อยทานตอนเย็น เพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวอ่ะสามารถบอกให้แยกเราจะไปทานตอนเย็นได้ค่ะ ถ้าอยากทานเลยถ้าอยากทานเลยก็คือราดได้เลยใช่ไหมคะ
มาซื้อกันไปต่างจังหวัด เขามาซื้อไปฝากเพื่อนกันเขาก็จะแยกไปอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อะไรหมูฝอยหมูสวัสดิ์ค่ะ
น้อยชายเอ้ย
กล่องละสามสิบบาท
อันนี้กล่องใส่เลยนะ
นี่นะได้แล้วนะคะ แบบแยกค่ะ กลิ่นหอมนะคะ ทานคู่กับกะทิคืออร่อยเลยค่ะ ทานคู่กับหมี่กะทินะคะ มาทานหมี่กะทินะคะ น่าทานมากๆเลย นี่สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีซอสกะทิแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะลองชิมลอง
เรียกว่าอะไรแล้วนะคะ
ข้าวโพดทอดค่ะ
อ๋อ ข้าวโพดทอดค่ะ กรอบมากเลยนะคะ ข้าวโพดทอดนะคะ ช่วงเช้าที่ตลาดใต้นะคะ ตรงนี้จะมีข้าวโพดทอด นี่น่าทานเลย แล้วก็มีทอดมันนะคะ ทอดมันของเขาจะมีความหนึบมากนะคะ น่าทานมาก คือชิมแล้วอร่อยค่ะ ข้าวโพดก็ชิมแล้วกรอบนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นที่นี่ ย่างนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเอาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็มาย่างอีกรอบนึงค่ะ ให้ดูสีสันแบบน่าทานมากขึ้น ต้องครบรสความอร่อยเดี๋ยวต้องชิมนะคะ ลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยไหม
ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่
สิบบาทลูก
นี่นะคะ ทอดมันทอดมันปลานะคะ ขนมอะไรอะคะ
อันนี้ขนมเหนียว
นี่ขนมเหนียวแบบนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ
ถุงละสิบบาทค่ะ มันจะมีน้ำเชื่อม แล้วก็ข้าวพอง
มาทานขนมต้มจิ๋วนะคะ ที่ตลาดใต้นะคะ พิษณุโลกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินอร่อยอร่อยค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อู้ยี่สิบบาทเยอะเชียวค่ะ
อันนี้ใส่รวมไปด้วย
ขนมเมี่ยงสิบบาท แล้วก็นี้เอาขนม
แล้วก็ขนมนั้นใช่ค่ะ อันนี้นะคะ
อันนี้น้ำตาลงา
ขนมต้มจิ๋วนะคะ นี่
ถ้ากินนี้แล้ว
เมี่ยงคำ
จะเปรียบเทียบเจ้าอื่น
นี่เมี่ยงคำนะ เป็นไม้แบบนี้เลยค่ะ ถือง่ายดี
เป็นพวงไหมคะ
มาทานเมี่ยงคำกันค่ะ น่าทานมากเลย
อร่อยด้วย
อันนี้แบบเหนียวมากเลยค่ะ
พอดีอร่อย
ครบรสใช่ไหมคะ มาทานขนมข้าวเกรียบปากหม้อกันนะคะ ที่ตลาดใต้พิษณุโลกค่ะ